หนึ่งสอง
ดิฉัน นางสาวเฟื่องฟ้า ขันทองคำ รหัสนักศึกษา หกสามศูนย์สี่ศูนย์สามสามเจ็ดหนึ่งสองแปด
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชรพร จิมศรีพิมพ์ รหัส หกสามศูนย์สี่ศูนย์สองสามเจ็ดหนึ่งศูนย์แปด
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิตรดา จันทโพ รหัสนักศึกษา หกสามศูนย์สี่ศูนย์สามสามเจ็ดหนึ่งสองสอง ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายคณาธิป ธรรมวิวัฒน์ เลขประจำตัวนักศึกษา หกสามศูนย์สี่ศูนย์สามสามเจ็ดหนึ่งสองสาม ครับ
Alright guys, so now this my face but with some filters on and a lot of light coming from here and here. So first up, I'm gonna put my face up. So first step is we need to prep our skins. I'm just gonna put some toner on my face. Put some serum. As you can see, get a lot of breakouts here and here. And then I'm just gonna dip it into the skin, okay? So we have finished preparing the skin and now it's all absorbed into my skin, hopefully.
อาจารย์ตอบมาแล้วว่าใครได้คะแนนเท่าไหร่ ฟ้าคะแนนหน่อยกูจะว่าแน่
หลับตาป่ะ
เงยเงยตาขึ้นมองบน
อันสองอันย่อยอีกสองอัน
เห็นไหม
กลางภาคเนี่ยแม่งยังไม่สอบ
มีเสียง
คะแนนสามสิบ
ตา
โอ้โห
อือหือ อ๋อเขาแบกเองเราบูชา
Eyelash Curler ที่ดัดขนตา Lipstick ลิปสติก Eyebrow Pencil ที่เขียนคิ้ว Palette พาเลตตา Blush ที่ปัดแก้ม พัฟพิดีแป้งพัฟ Foundation รองพื้น Mascara มาสคาร่า Eyeliner เอ่อ อายไลเนอร์
Bare face หน้าสด Prep the skin เตรียมผิวให้พร้อม Break out สิว Dab กด Tap ตี ตี ตบ ตบ Pat เบาๆ Slap ตบแรงๆ Absorb ดูดซึม Prime the skin ทำให้ผิวเนียน เบลอรูขุมขน Pea-size amount ปริมาณเท่าเมล็ดถั่วเขียว Warm ทำให้อุ่น Apply ทา Enlarge pores รูขุมขนกว้าง Put on ทา Skin tone ผิว สีผิว Smear ปาด Drag ลาก